จังหวัดหนองคายจัดตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัย ประชารัฐร่วมใจคนไทยยิ้มได้ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย จัดตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัย ประชารัฐร่วมใจคนไทยยิ้มได้ เพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการมีสถานที่จำหน่ายสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ผู้ผลิตพบผู้บริโภคโดยตรง และเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดหนองคาย ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศูนย์โอท็อปจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัย ประชารัฐร่วมใจคนไทยยิ้มได้ ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และอุตสาหกรรมที่สำคัญ กิจกรรมสร้างมูลค่าและจัดการตลาดสินค้าเกษตร ที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น นายอำไพประเสริฐสังเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานตลาดนัดสินค้าเกษตรปลอดภัย ประชารัฐร่วมใจคนไทยยิ้มได้ ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ว่า เพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการมีสถานที่จำหน่ายสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ผู้ผลิตพบผู้บริโภคโดยตรง และเกิดการเรียนรู้ในการวางแผนการผลิต ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดหนองคาย ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยกำหนดจัดงานทั้งหมด สิบ ครั้ง สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง โดยจัดกิจกรรมทุกวันพฤหัสบดี เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม ถึงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งแรก กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจำหน่ายสินค้าเกษตร สินค้าโอท็อป สินค้าแปรรูป สินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าอื่นๆ อีกหลากหลายชนิด มีเกษตรกรและผู้ประกอบการได้นำสินค้าราคาถูกมาร่วมจำหน่าย จำนวน เจ็ดสิบ ร้านค้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขาย เป็นการจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้กับผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อหาสินค้า เช่น ไข่ไก่ฟองละ หนึ่ง บาท แผงละ สามสิบ บาท ปลานิลกิโลกรัมละ สามสิบ บาท และข้าวคนหนองคายชวนกินข้าวหนองคาย กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เป็นต้น ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน